เอาละ สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมโซจิกับโปเกมอนโกนะครับวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมมาจับโปเกมอนในตำนานตัวที่ 3 ต่อจาก ลูเกียและฟรีเซอร์นะครับก็คือไฟเยอร์จะบอกว่าโปเกมอนไฟเยอร์เนี่ยออกมาแล้วในช่วงตั้งแต่เมื่อวานนี้เองเสร็จแล้วทีนี้ประเด็นคือเอาตรงๆคือสำหรับผมนี่คือหาไม่เจอนะครับแต่ว่าวันนี้บังเอิญว่ามาเจอที่ Terminal 21 ก็เลยจัดซะเลยครับผมมาเดี๋ยวเราจะเข้ากันเลยนะครับ อ๋อดิซาดอนนั่นเป็นยิมครับไม่เกี่ยวละ เสร็จแล้วทีนี้เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมจะเอาโปเกมอนโอ้โหค่า CP สูงกว่าพอๆกับลูเกียเลยครับมาเดี๋ยวเราลองสู้กันดูเดี๋ยวต้องดูครับว่าตอนนี้มีคนเข้ากี่คนนะครับเดี๋ยวใช้เร็วพาสเข้าก่อน โอเคมาแล้วครับ ตอนนี้มี4คนครับท่าน ขอเลือกโปเกมอน ประเภทน้ำลงก่อนนะครับ เพราะว่า โปเกมอนตัวนี้มันจะ แพ้น้ำครับผมแต่กำลังเลือกโปเกมอนที่ น่าจะเหมาะลงอยู่ครับผม เพราะว่าเรื่องของเรื่องยังไงซะธาตุไฟอ่ะไม่ได้แน่เพราะว่าถ้าธาตุไฟนี่เป็น not effective แน่นอนโอเคเอาประมาณนี้แล้วกันครับตอนนี้มี7คนครับผม ไม่รู้จะมีใครเพิ่มมาอีกนะครับตอนนี้มีแค่7คนนะฮะ คือจะบอกว่าตอนที่ผมมายืนตรงนี้ก็มีบางคนมาเล่นบ้างแล้วนะครับ จะบอกว่ามีช่วงหนึ่งเนี่ยฟรีเซอร์ออกมาบ่อยมากจากที่ผมสังเกตมาเนาะแต่ว่าทีเนี้ยคือฟรีเซอร์ออกมานี่โอ้โหมาเป็นมาทีๆอะครับมาเยอะมาก แต่ว่าลูเกียเอาตรงๆคือตั้งแต่นั้นมานี่หาไม่เจอเลยครับสำหรับผมนะ เอาละครับ15คนแล้วครับเอาดันไปดูหิม <laughs> ขออภัยด้วยนะครับมา15คนแล้วครับ ไปไหนกันหมดเนี่ย ไม่รู้ว่าอาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่งเนี่ยแหละครับ มาเรามาเริ่มกันเลยแล้วครับผม เอาละไฟเยอร์ let's go ไปแล้วครับ go shoot ไม่ใช่ละคนละเรื่องละมาดูกันเลยครับผมเดี๋ยวขอเปิดเสียงก่อนเมื่อกี้ขออภัยลืมเปิดเสียงครับ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาเลยนี่แน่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  เอามีคนลงลูเกียด้วยครับ บากิรัตก็มาโอ้ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเล็งโอ้โหรถเร็วมากคุณผู้ชมจะบอกว่าน่าจะแพ้นู่นนั่นเนี่ยครับ ดูเหมือนว่าจะสู้ง่ายกับฟรีเซอร์ครับฟรีเซอร์นี้ต้องเน้นธาตุเน้นประเภทประมาณ2ธาตุนะครับคุณผู้ชม ไปอย่างเร็วครับตอนนี้คือจะบอกว่า ขอบคุณมากที่เอาประเภทแพ้ทางมาให้กับทางไฟเยอร์เนาะที่ไฟเยอร์แพ้ทางนั่นแหละครับ เอาล่ะตอนนี้ผมเริ่มตีแล้วครับคุณผู้ชม นี่แน่นี่แน่เอาเลยนี่แน่เอาล่ะจะใช้ท่าแล้วครับ โอ้ยลดนิดเดียวเองไม่เป็นไรแล้วแถมประเภทมังกรก็มาเอาไคริวมาลงอีกต่างหากครับ <laughs> นะฮะ ต่อไปเย่เอาลูเกียมาลงแล้วครับแต่ว่า เอาไหนเอาไหนเอาลูเกียมาลงหน่อย <laughs> ต้องมีคนเอาลูเกียมาลงครับผม15 คนไหวแน่นอนครับผม ลุยเล่นแน่นอนครับคุณผู้ชม เอาล่ะตอนนี้จะเรียบร้อยแล้วครับจะเรียบร้อยไหมจะเรียบร้อยไหม15 คนไม่รู้ไปไหนกันหมดเนาะ จะบอกว่าที่ผมยืนอยู่คนเดียวเนี่ย แต่ว่าที่เหลือไปไหนหมดโอเคชนะแล้วครับ CP เท่าไหร่เอ่ยมาดูกัน 1,832 ครับนี่ชนะแล้วเด้อ ได้ rare candy เบอร์รี่สีส้ม ได้10,000 XP ครับ กี่ลูก5 ลูกอีกแล้วครับโอ้เป็น6 ลูกครับเยี่ยม มาเสร็จแล้วประเด็นคือต้องลองจับแล้วว่ามันจะได้ไหม ประเด็นมันอยู่เนี่ยแหละครับ เอาละมาลุ้นลูกที่1กันครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะเป็นสปินนะครับ เอาละจับแล้วครับมาลุ้นกันครับ เอาหลุดสังงานเอาใหม่ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเบอร์รี่ก่อนครับ เป็นสตอสับปะรดดีกว่า เอาละเอาใหม่ปั๊บโอเคได้เกรดลองดูครับ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้เลยครับคุณผู้ชมสำเร็จครับ โอ้ในที่สุดก็ได้ จะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่แบบว่าใช้ไป2 ลูกแล้วได้เลยครับคุณผู้ชมได้มาแล้วไฟเยอร์ครับ จะบอกว่าเป็นเพราะ เบอร์รี่เป็นประเภทสับปะรดหรือเปล่าถึงได้นี่แหละครับ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ครับเอาเป็นว่าในช่วงนี้ก็จะมียิมที่มีปล่อยไฟเยอร์ออกมาบ้างคุณผู้ชมก็ลองสามารถไปหาได้ตามที่ต่างๆนะครับใน Facebook กลุ่ม Facebook ไอ้ Facebook ในกลุ่มโปเกมอนขอไปพูดผิดเนาะ ในกลุ่ม Facebook โปเกมอนโกนี่แหละแล้วก็ ลองหาดูว่าเฮ้ยตอนนี้มีเกิดที่ไหนบ้างและใครใกล้ที่ไหนก็ลองไปจับที่นั่นดูครับโอเคก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วไว้มาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ